สนิทมากแบบ
ม.4
สนิทตั้งแต่ม.4
เพราะวีรกรรมมัธยมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เพิ่งมารู้นะว่ามันคือความสัมพันธ์แบบแอบแซบค่ะทุกคน
ยังสวัสดีค่ะทุกคนชาชาเองนะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันดีนะ เพราะว่าเราเนี่ยสอบ midterm เสร็จแล้วนะทุกคน ก็ถึงแม้ว่าการสอบ midterm เนี่ยก็แสดงว่าเราจะยังไม่ได้ปิดเทอมนะ <laughs> แต่ก็คืออย่างน้อยมันก็เป็นโอกาสดีที่เราเนี่ยได้เบรกจากการอ่านหนังสือนะวันนี้นะคะชาชาก็เลยนัดเพื่อนคนนึงเนาะที่แบบเป็นเพื่อนสนิทของชามาตั้งแต่แบบม.4 เลยนะแล้วเราก็สนิทกันมาแบบมากๆเลยแบบน่าจะ5ปีแล้วด้วยรวมเวลาที่ชาชาไปแลกเปลี่ยนนะก็คือยังแบบคุยยังติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานะถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละมหาลัยนะคะตอนนี้แต่ว่าเราก็แบบสอบ midterm เสร็จแล้วก็นัดเจอกันสักหน่อยเนาะแล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นการเมาท์วีรกรรมม.ปลายนั่นเองเนาะ เนี่ยหวั่นนะว่าแบบจะโดนเผาอะไรไหมอะ โอเคก็ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันนะแต่ว่าแบบวันนี้ก็สอบ midterm เสร็จก็เป็นลุคสดใสหน่อยดีกว่าไหมเป็นแบบให้มีสีสันหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันเลยไป
A few moments later.
นี่นะเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะก็อาจจะเป็นลุคที่แตกต่างจากคลิปแรกของเรานิดนึงเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะคะก็คือสอบเสร็จแล้วก็เลยอยากที่จะให้มันมีสีสันสดใสนิดนึงนะคะก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวหลับตาให้ดูนะ นี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเซ็ตผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนกันเลย ค่ะทุกคนวันนี้นะจริงๆแล้วอ่ะก็คือเดี๋ยวเราต้องเดินทางเองเหมือนเดิมนะคะก็คือนัดลูกปัดเพื่อนชื่อลูกปัดนะคะก็คือนัดไปที่สยามก็เดี๋ยวเราจะต้องนั่ง Airport Link แล้วก็ไปต่อ BTS นะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนเนาะว่าชาชากับลูกปัดเนี่ยก็คือเรียนกันคนละมหาวิทยาลัยนะคะชาชาเรียนแพทย์มศวส่วนลูกปัดเนี่ยเรียนเภสัชจุฬานะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันสอบ midterm วันสุดท้ายของลูกปัดก็คือเดี๋ยวลูกปัดสอบเสร็จก็จะมาหาชาชาเลยแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันนั่นเองแล้วเราก็จะมาเมาท์มอยวีรกรรมม.ปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกคนติดตามคลิปนี้กันด้วยนะ ทุกคนคือจริงๆแล้วอ่ะชาชาก็ได้คุยกับปัดไว้แล้วเนาะว่าแบบถ้าเราเนี่ยจะย้อนรอยม.ปลายนะเราควรที่จะกลับไปที่เตรียมพัฒน์ไหมมันจะได้แบบได้ feeling มากกว่าแล้วก็รีวิวไปด้วยนะคะแต่เผอิญว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมแล้วชาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าการที่จะเข้าไปโรงเรียนเนี่ยเขามีมาตรการให้ศิษย์เก่าเนี่ยเข้าไปยังไงนะหรือว่าต้องทำเรื่องก่อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าคลิปนี้นะคะมีคนชอบนะก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าที่สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้แล้วเนาะสถานการณ์โควิดเนาะเราก็อาจจะกลับโรงเรียนไปย้อนรอยม.ปลายกันจริงๆนะคะถ้าใครออกจากบ้านช่วงนี้นะคะมันยังเป็นช่วงโควิดอยู่ก็อย่าลืมพกเจลล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะของชาชาก็เป็นสีขาวเข้ากับชุดวันนี้นะคะ ตอนนี้นะเราอยู่สยามวันแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยมาถึงแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ เราอะไปซื้อขนมให้เพื่อนอยู่นะ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนเนี่ยหลังจากสอบเสร็จเนี่ยก็จะแบบเหนื่อยๆใช่ไหมอยากได้ของหวานแล้วก็เลยไปซื้ออันนี้มา นี่ซื้ออันนี้มานะคะ ให้เพื่อนเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะจีบผู้หญิงเรียนหมอหรือว่าเรียนเภสัชนะชาชาแนะนำว่าเนี่ยแค่แบบซื้อขนมซื้อน้ำมาให้หลังจากที่เราสอบเสร็จนะ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันดีมากๆแล้วนะ เพราะว่าตอนช่วงสอบเนี่ยเพื่อนก็น่าจะใช้พลังงานเยอะนะคะชาชาก็เข้าใจนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนกันเลยเนาะ เราเจอเพื่อนแล้วนะฮัลโหล
ใหม่อะไอ้เฮียมือใหม่
ค่ะ นี่เราเอ้าเรามือใหม่แต่เราแบบมืออาชีพก็ได้อยู่นะอันนี้เพื่อนอ่ะเพื่อนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อลูกปัดนะ
ชื่อลูกปัด
อ ยู่เภสัชจุฬาปี2ค่ะ
ใช่ เพื่อนเนี่ยเราจะบอกว่าสนิทมากแบบ
ม.4
สนิทตั้งแต่ม.4 อะคิดดู5 ปีปะ ประมาณนั้น
4 5 6 1 2 5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วนะ แต่ว่าแบบเราอะอยู่กันคนละปีก็จริงนะแต่เราเป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าชาชา
แต่ถ้าเรียนซ้ำชั้นค่ะ
เรียนซ้ำชั้น1 ปีเพราะว่าไปแลกเปลี่ยนมานั่นเอง
เพราะว่าสอบตก
<laughs> สอบตกเป็นเรื่องปกตินะเอาจริง ถ้าสอบผ่านนี่แปลก <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้มันร้อนมากเลย เหมือนกับความร้อนความแซ่บในตัวเรามันแบบปะทุออกมา ก่อนเราจะมาพูดเรื่องวีรกรรมตอนมัธยมไหม ก็แบบมึงยังจำได้อยู่ใช่ไหมว่าแบบเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องตอนนั้น
จำได้เพราะวีรกรรมมัธยมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเลย
เป็นแบบสนุกที่สุดเหมือนกันรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแล้วแบบกลุ่มเพื่อนก็คือจริงๆอ่ะเพื่อนเราอ่ะกลุ่มเรามี4 คนเนาะก็คือมีอีก2 คนที่ไม่ได้มาก็คือ C นะคะกับ U เดี๋ยวขึ้นรูป C เนี่ยเรียนแพทย์ตอนนี้อยู่ปี2นะคะที่มหาวิทยาลัยมหิดลก็คือรามานั่นเองเนาะอ่ะ
กูอยู่แค่พระมงกุฎปี2เหมือนกัน
นะคะก็ เพื่อน2 คนเนี่ยติดภารกิจเลยไม่ได้มากับเราในวันนี้นะคะ นะก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กัน2 คนก่อนก็ได้ part แรกที่จะแบบคิดว่าจะพูดถึงก็เป็นเกี่ยวกับแบบโรงเรียนโอ้โห ไฟมานะ ดีนะมึงได้ไหมอ่ะ
มันดีว่ะ
สวยมันจีเนาะเนี่ยก็คือแบบเตรียมพัฒเนาะเอาให้พูดสิ่งที่ประทับใจไหมของเตรียมพัฒอย่างชาชาอย่างเงี้ยเข้ามาตอนม.4 แต่ว่าลูกปัดอะอยู่ตั้งแต่ม.1 ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ลูกปัดพูดก่อนว่าประทับใจอะไรแบบในโรงเรียนนี้ จะเป็นอะไรดี
เป็นงานกีฬาสีแล้วกัน ชอบงานกีฬาสีชอบการที่แบบ เออจัดแสดงสแตนมันคือสแตนที่แบบจริงจังไม่เคยเจอสแตนที่จริงจังขนาดนี้มหาลัยยังสู้ไม่ได้อ่ะ
อ่าใช่ อ่าใช่
คือแบบแล้วเป็นเด็กแพทย์มห้าด้วยกันจัดเออเหมือนเขาแบบจัดเพื่อที่จะแข่งกันจริงๆระหว่างห้องเนี้ยมันก็เลยสนุก
อลังการนะอลังการ
แล้วก็โรงอาหารอาหารก็อร่อย
โรงอาหารนะคือชาชาก็ชอบนะเพราะว่าแบบร้านอาหารคือเยอะมากแล้วก็ราคาถูกนะที่ชาชาชอบแล้วก็แบบมันจะมีร้านหนึ่งที่ชาชาชอบมากก็คือจะเป็นขนมนะที่เขาเรียกว่าซัปโปโลนะทุกคนอันนั้นนะคือชาชาชอบมากแต่ว่าไม่ได้ทานนานมากแล้วถ้าวันไหนที่แบบเรามีโอกาสกลับโรงเรียนไปก็เดี๋ยวจะรีวิวอีกสักรอบนึงเอาแบบครบกลุ่มด้วยเนาะ
โอ้ยอยากกลับโรงเรียนอ่ะ
แต่กับโรงเรียนเนาะคิดถึงแล้วก็แบบมีอะไรอีกไหมที่ประทับใจแบบเพื่อนอะไรอย่างงี้ไหม
สนามบาสได้ปะคะ
จริงๆแล้วก็คือกูเองแหละที่มึงประทับใจอะโทษนะ
โอ๊ย ยังไม่ได้พูดนะ สนามบาสได้ไหม
สนามบาส
ตอนเที่ยง
เนี่ยบอกเลยนะว่าลูกปัดอ่ะเป็นคนที่ทำให้ชาชาเปลี่ยนสเปคผู้ชายเมื่อก่อนนะชาชาจะชอบผู้ชายที่แบบว่าก็เรียนเก่งๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าลูกปัดอ่ะชอบชวนชาชาไปดูบาสนะแบบ
อุ้ย เราเหรอทำไมโบ้ยให้เราล่ะ
เป็นเรื่องจริงอ่ะคือแบบลูกปัดอ่ะชอบชวนชาชาไปดูบาสชายอ่ะทุกคนก็คือแบบชาชาก็ดูจนชารู้สึกว่าแบบเออมันก็ด
เพื่อนแกมันก็เพื่อนทั้งนั้นนะที่เล่นเล่นอยู่อ่ะ
ี มันรุ่นน้องด้วยนะโทษนะ มันคือรุ่นน้องอ่ะมันไม่ใช่เพื่อนอย่างเดียวอ่ะแล้วก็คือแบบชาชาก็เลยรู้สึกว่าเออผู้ชายเล่นกีฬาก็เท่ดีเนาะ
ก็เขารู้จักทั้งนั้นนั่นแหละเออ มึงเดี๋ยวใครเขาจะเข้าใจกูผิดว่ากูเป็นคนยังไง
มันเป็นอย่างนั้นแหละจริงๆแล้ว
กูเรียบร้อย
นะก็ส่วนชาชาแบบที่ประทับใจในโรงเรียนนี้นะก็คือ กู ไม่ใช่อัน ไม่
อ้าว
<laughs> หยอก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 เดี๋ยวนะกล้องเป็นไรอะกล้องเป็นอะไรอะ
เข้าใจผิดสินะ มือเธอถือไม่ดี
มือไม่นิ่ง
มือเธอสั่นอะ
คือ เดี๋ยวนะ
Parkinson disease
เฮ้ยมึง
แน่
มันดูเหมือนจะได้แล้วกล้อง
ๆมึง Parkinson disease อะเจาะยาให้ไหม
มีความรู้อ่ะเพื่อนเพื่อนมีความรู้ก็อย่างนี้นะทุกคนเอาเป็นว่าที่แบบชาชาประทับใจในเตรียมพัฒน์เลยนะก็คือชาชารู้สึกว่าทุกโรงเรียนอ่ะมันมีกฎระเบียบของโรงเรียนนั้นๆอยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราอ่ะอาจจะแบบยังไม่ชินเพราะว่าเราอ่ะย้ายมาจากอีกโรงเรียนนึงเนาะตอนม.ต้นใช่ไหมคะแล้วพอมาเข้าเตรียมพัฒน์เนี่ยชาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ประทับใจเลยคือกฎระเบียบมันทำให้เรามีความสบายใจมากขึ้นนะคือไม่ใช่ว่ากฎระเบียบเตรียมพัฒน์มันน้อยหรือว่ามันอะไรอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าที่ชาชาเคยมาจากที่เดิมโรงเรียนเก่าตอนม.ต้นน่ะมัน
atropine
strict กว่านี้เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอมาอยู่เตรียมพัฒน์ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างสบายแบบอยากทำอะไรได้ทำนะแต่ว่าก็มันก็เขาก็จะมีกฎของเขาอยู่นะเราก็ควรที่จะทำตามเนาะแต่อย่างเราอย่างเงี้ยบางทีเราแหกกฎ รู้สึกว่ามันก็แหกได้นี่ไม่มีใครว่าแล้วเราก็เลย
ฉันขึ้นลิฟต์อาจารย์
ใช่แล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะแหกเข้าห้องน้ำอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าย้อนกลับไปก็แบบไม่ควรทำนะทุกคนแล้วเราก็อาจจะไม่อยากทำประทับใจที่แบบกฎระเบียบต่างๆมันทำให้เราแบบรู้สึกสบายตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบด้วยความที่มันเป็นม.ปลายด้วยมั้งเราเลยรู้สึกว่าแบบเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองไปเยอะมากจากแบบก่อนเข้าไปเรียนในเตรียมพัฒน์แล้วก็ตอนจบออกมาคือเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยนะ เลยรู้สึกประทับใจนั่นเอง ทุกคนก็เมื่อกี้นะก็จะเป็น part overall ของโรงเรียนเตรียมพัฒน์โดยรวมไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะแบบมาเฉพาะเจาะลึกให้กับเด็กวิทย์คณิตหน่อยดีไหมเผื่อแบบน้องคนไหนสนใจที่จะเข้าสายวิทย์คณิตแบบไม่ต้องเตรียมพัฒน์ก็ได้แบบโรงเรียนอื่นอะไรเงี้ยคือเราสองคนอ่ะเรียน
Gifted มา
gifted นะคะ เป็นห้องพิเศษในโรงเรียนเตรียมพัฒน์เพราะว่าเราเป็นเด็กพิเศษ
เด็ก ไม่ปกติ
มันเป็นห้องเรียนก็คือ gifted นั่นเองก็คือคนจะน้อยกว่าห้องอื่นเนาะแล้วก็เรียนวิทย์คณิตแล้วก็คือมันจะแตกต่างจากห้องอื่นยังไงบ้าง
อ่ามันมีค่ายแต่เนื้อหาไม่ค่อยต่างพูดอย่างนี้ได้ปะพูดตรงๆเลยอะ
พูดตรงๆเนื้อหาไม่ค่อยต่าง
ไม่ค่อยต่าง ตอนนี้แพงขึ้นมาก็คือค่ายได้ไปค่ายวิทย์ค่ายคณิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าเจ้าจะมีส่วนที่แบบวิชาอื่นที่ห้องอื่นไม่มีก็อย่างเช่นคณิตเข้มข้นอะไรแบบเนี้ยคือทุกคนอย่างนี้นะคณิตอะมันจะมีแบบคณิตหลักมีทุกการเหมือนมีเหมือนกันทุกห้องคณิตเสริมมีเฉพาะห้องที่เรียนพวกศิลป์คำนวณแล้วก็วิทย์คณิตแล้วก็ห้องชาชากับลูกปัดอะก็คือ gifted ใช่ไหมก็จะเป็นมี อีกวิชานึงขึ้นมาก็คือคณิตเข้ม เนื้อหาก็จะต่างออกไปเลย
เข้มเข้มแบบ มันคือคณิตเข้มก็คณิตแบบเข้มมากเข้มแบบเข้มแล้วเข้มอีก
อย่าพูดถึงเกรดทุกคน แล้วก็แบบวิชาอื่นถ้าเกิดเป็นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะอาจจะเปลี่ยนอาจจะมีบางวิชาที่ครูเป็นคนละคนกับห้องอื่นอะไรอย่างนี้แค่นั้นตัวเนื้อหาไม่ค่อยต่าง แล้วก็มันจะมีความต่างถ้าในเรื่องเรียนอ่ะก็จะมีก็คือมีเรียนตอนเย็น
ใช่มีเรียนพิเศษตอนเย็น
อืม อธิบายดีมันเป็นยังไงเรียนตอนเย็น
เออ อธิบายยากจังเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เรียนแต่ว่ามันสนุกตรงที่
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้อีกแล้ว
ออกมาหาของกินกับเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์สนุกอาจารย์แบบอาจารย์แต่ละคนคือเหมือนเขาไม่ใช่ครูในโรงเรียนเขาเป็นครูที่แบบจ้างมาสอนเพิ่มเออดังนั้นทำให้เขาใจดีไม่
อืม วิทยากร
fix อะไรอย่างเงี้ยก็คือพูดง่ายๆคือไม่โดนบังคับอะไรมากมายก็เลยชอบ
คือมันจะแตกต่างจากห้องอื่นก็คือเหมือนกับว่าพอหลังเลิกเรียนใช่ไหมทุกห้องเลิกกิ้งพร้อมกันทีหนึ่งแล้วทีเนี้ยของเราอ่ะห้องเราอ่ะจะมีแบบว่าเวลาพักนิดนึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้แล้วก็เดินออกไปซื้อขนมอะไรอย่างนี้ได้เสร็จแล้วก็จะมาเรียนต่อ part แบบช่วงเย็นแต่ว่าจะเป็นวิทยากรข้างนอกเข้ามาพูดเนาะ
อืม
แล้วก็แค่นั้นยังไม่จบนะคะพวกเราหลังจากเรียนจบตอนเย็นไปเรียนพิเศษต่อด้วยนะคะ
อืม
เหนื่อย
ค่ะไม่พาไดเพส
ที่ Paradise Place นะคะ เดี๋ยววันไหนย้อนรอยจริงๆ ย้อนรอยโรงเรียนแล้วเดี๋ยวจะแบบว่านั่งแท็กซี่ไปให้ดูเลยนะ ถ้าคนชอบคลิปนี้กันนะแต่ถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำยังไงก่อนนะ ต้องกดอะไรบ้าง
กดไลค์กด subscribe
กด subscribe
กด
comment
กระดิ่งด้วยกระดิ่ง
<laughs> กระดิ่งด้วยนะ
แชร์ ฟังเขาหมดเลย
อันนี้ก็ พูดรู้เรื่องกันใช่ไหม part ที่2เกี่ยวกับ gifted ก็ประมาณนี้ พูดถึงค่ายหน่อยไหมเพราะว่าค่ายสนุกมาก
อืม
ที่บอกว่าได้ค่ายเพิ่มมาคือเป็นยังไง
สายรหัสแบบมันจะมีกิจกรรมสายรหัสที่เขาจะมีเฉลยสายมีบายสีมีอะไรอะเต้นอะไร
ปาร์ตี้ในปาร์ตี้คือชอบมากคือเต้นกระจาย
มีฐานเลอะฐานเปียกอะไรเงี้ยมันสนุกสนุกมากสนุกกว่าค่ายมหาลัยอีกเอาจริง
สนุกกว่าค่ายมหาลัยอีกนะ คือเรารู้สึกว่าแบบตัวเองโชคดีมากที่แบบได้เข้าไปในแบบว่าสังคมแบบนี้ แล้วเราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสังคม gifted อะเรา confirm เลยนะว่าแบบเพื่อนดี เพื่อนแบบใส่ใจและช่วยกันเรียน ไม่ได้แข่งขันอะไรกันอย่างนั้นนะแบบด้วยความที่ในมุมมองของเรานะ เรารู้สึกว่าแบบการอยู่ห้องนี้คืออะไรที่เราแบบมีความสุขแล้วรู้สึกว่าตัวเองเลือกไม่ผิดเลย เพียงแต่ว่าการจะเข้าห้องนี้ได้อะมันต้องสอบเข้านิดนึงตอนม.4 ถ้าใครที่อยากจะเข้าโครงการ gifted โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ ก็เตรียมตัวเนาะแล้วก็ สู้ๆเราก็แบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบสามารถ confirm ความดีงามความสนุกให้ได้นะคะ ออกมาจากร้านเมื่อกี้แล้วเพราะว่ากินขนมเสร็จแล้วก็นี่เมื่อกี้ไปทำอะไรมาช้อปปิ้งลูกปัดไปทำเล็บ ไปรอลูกปัดทำเล็บแล้วก็ไปช้อปปิ้งรอนะคะทุกคน
นี่เรามาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันมากที่สุดหรือเปล่า แต่ทุกคนก็น่าจะอยากรู้ไหมความรักแบบวัยเรียนตอนแบบม.ปลาย เป็นยังไงบ้าง ลูกปัดใช่ไหมจะแบบว่าชอบแบบรุ่นน้องอ่ะจะแบบชอบแบบเป็น mood รุ่นน้องอ่ะทุกคนแล้วคือลูกปัดอ่ะก็จะชอบให้ชาชาไปแบบไปส่องให้อ่ะอย่างเช่นแบบเนี่ย IG เขาใช่ไหมชาชาก็ช่วยไปส่องจริงชาชาก็ช่วยไปส่องให้หน่อยช่วยดูให้หน่อยสิว่าแบบเนี่ยเวลา cap story เขาจะรู้ไว้นะว่าเราอ่ะ cap เขาลอง cap ให้หน่อยสิอะไรแบบเนี้ยคือชาชาเป็นหนูทดลองให้ลูกปัดมาตลอดมาทุกคนอันเนี้ยอัดอั้น
นี่มันคือการรีวิวความรักหรือว่าการแฉกู
อัดอั้นมากเลยขอพูดหน่อยเถอะตรงเนี้ย
จริงๆเราเป็นคนพูดเบาๆ เรียบร้อย
ส่วนเรื่องของชาชาก็คือไม่มีอะไรให้เผานะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเป็นคนที่
หรอ ใช่เหรอฮะ ในกอไก่ในฟอฟันที่อยู่
คือว่า มันเป็นเรื่องปกติของทุกคนเนาะที่แบบว่าเข้าใจไหมความรักแบบ puppy love มันมีทุกคนที่แบบอยู่ม.ปลายหรือว่าแบบใครยังไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมหาลัยหรือวันนึงคุณก็จะเจอเองนะอย่างของชาชาอย่างเงี้ย
บอกเขาอย่ามาหวังที่มหาลัยหัวร้อน อย่ามาหาอะไรที่มหาลัยเลย
มัธยมก็คือกรุบกริบไปหนึ่งแต่ว่าที่ชาชาแบบได้คุยจริงจังอ่ะก็คือแค่คนเดียวเองนะแล้วคนนั้นนะก็คือเหมือนกับว่าตอนช่วงม.ปลายนะคือเหมือนแค่เราอ่ะ
อืม
เหมือนมีเรื่องบางอย่างที่ต้องคุยกับเขามันก็เลยทำให้ได้คุยกันยาวต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าแบบเขาบอกแล้วว่าแบบเออเราอ่ะดูน่ารักตั้งแต่แรกเลยดูสวยไปอีก
ไม่ใช่จริงๆก็คือชาชามันชอบเขา
ไม่ใช่
อีชา
อันนี้ไม่จริง
ชาแบบ
ตอนนั้นก็เด็กอยู่อะแต่ก็ชอบไงก็ยอมรับ คืออะตอนนั้นนะคือเหมือนกับว่าชาชาเพิ่งมารู้นะว่ามันคือความสัมพันธ์แบบแอบแซบอะทุกคน คือไม่บอกใครเลย จะมีแค่ลูกปัดรู้คนเดียวตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นคือเราเหมือนยังเด็กอยู่อะแล้วเราก็ไม่กล้าบอกใครใช่ไหม แล้วถ้าไม่สนิทจริงๆเราก็จะไม่บอก แล้วตอนนั้นน่ะมีลูกปัดรู้อยู่คนเดียว แต่ว่าคนอื่นอาจจะรู้แหละ แต่ว่าคนอื่นก็คือรู้แบบเราไม่ได้ไปบอกเขาเขารู้เองโดยแบบเห็นเราอยู่ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าทุกครั้งที่เราอยู่กับคนคนนั้นน่ะจะมีลูกปัดอยู่ด้วยตลอด ก็คืออยู่กัน3คนอะทุกคน
ก็คือดิฉันไปเป็นกขคเขาลากเขาฉันไปทำไม
เป็นเพื่อนที่แบบอยู่กันมาทุกยุคทุกสมัยจริงๆ คือแต่ว่าความเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะตอนนั้นก็คือเหมือนกับคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน เราดูแลเขาเขาดูแลเรา แล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนความชอบมันต่างกัน เวลาต่างกันทุกคนก็แยกย้ายกันไปมีชีวิตทำภารกิจของตัวเองเนาะ อันนี้ลูกปัดก็เหมือนกันที่บอกประมาณนี้ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้ของเราทั้งสองคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะให้เราทำอะไรอีกก็สามารถ request ไว้ด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ